ผู้รักษาประตูพร้อมไหมครับยกมือครับผู้รักษาประตู โอ้สักครู่สักครู่สักครู่ ตอนนี้2-1นะฮะ ศึกจตุรสีนะฮะที่สนามฟุตบอลยะเทียมเทศบาลตำบลแม่ใจนะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาพร้อมแล้วเริ่มเลยครับผมครึ่งเวลาหลังครับ สีแดงนะฮะ บุกจาก ขวาไปซ้ายครับสีม่วงซ้ายขวานะฮะซ้ายไปขวา สกอร์ครึ่งแรกนะฮะสีแดงตามอยู่1-2นี่10 นาทีนะฮะ เดี๋ยวคู่ที่2ต่อจากนี้ก็จะเป็น สีน้ำเงินพบกับสีเหลืองครับ โอ้โหชิงสวยงามมากลูกนี้ เอาแล้วครับจังหวะนี้ยัง มาแล้วซัดด้วยขวาติด มาครับล็อกได้มาโยกขวาเข้าอีกทีนึงยังติดอยู่ครับ โอ้โหลูกนี้ สีม่วงครับ มาแล้ว จังหวะนี้ครับ สีม่วงยังได้อยู่ คืนหลังครับแหมไปไม่ได้ครับมันแน่นครับอุ้ยจังหวะนี้จับพลาดนิดนึงครับ โยกหลอกครับมาละม่วง เข้าฮอสได้ไหม แหม สีม่วงครับ อ้าวแดงดักได้ไหมยังไม่ได้ครับ ซัดอีกทีนะโอ้โหติดพวกเดียวกันครับ โอ้พยายามหลบแล้วไม่ทันครับแหมโดนไปเต็มเต็ม ครับสีแดงเลาะเส้นมาครับ สีแดงได้ครับ
มาได้มาได้ มีไปได้เนี่ย
สีม่วง เอาครับได้โอ้โหสีแดงดักไว้ได้ครับ จังหวะนี้แม่เอาแล้วครับม่วงดักไว้ก่อน น้องๆคนไหนสนใจนะรวมทีมมาเลยครับ5 คนก็สมัครได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ขอโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยครับ3-1ครับ สีม่วงขึ้นนำไปแล้วนะ วันนี้ถ้าผลออกมาสีม่วงชนะนี่6 แต้มนำ โด่งเลยนะครับ
ทางเปิดไฟอยู่แล้วอ่ะเนี่ย คันเอาไอ้หลังอะไร
เอาครับมาดูเกมกันต่อโอ้โหสีม่วงไหลไปแล้วโอ้โห แหมเบสิกเยี่ยมมากครับเอาครับแดงตัดไว้ได้ เห็นแล้วเอาลงได้ไหมโอ้โหบอลลงแต่โดนตัดไปได้ครับสีม่วง จังหวะนี้สีแดงยังไม่ได้ครับ เอาครับโอ้โหยังได้อยู่ครับม่วงแม่โอ้โห เก๋าครับลูกนี้แม่ถือว่าเก๋ามากครับ จังหวะนี้นี่ครับ มาแล้วครับ สีม่วง ปั๊มกันได้แดงได้ครับ เอาคืนได้ไหม แหมไปไม่ได้ก็คืนหลังเอาแล้วครับ ม่วงดักไว้ได้แดงตัดได้ครับตัวนี้ ยังได้อยู่ครับแดง สูสีอยู่นะช่วงจังหวะนี้ครับ โอ้ลองซัดดูครับแหมมันไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหถึงมือผู้รักษาประตูครับแม่บินสวยครับ เอาสีม่วงบุกต่อครับ โอ้โหทะลุกลางอย่างนี้แม่ยังดักไว้ได้อยู่ครับ ลูกออกนะฮะม่วงได้ทุ่มนะฮะ ลองซัดดูครับติดบล็อก ม่วงยังได้ครับ จังหวะนี้แม่ ซัดอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห 4-1 ครับ โอ้โห 4-1 แล้วนะฮะสีม่วง สำหรับ4ทีมนี้นะฮะได้เสื้อครบหมดทุกทีมแน่นอนนะฮะแต่ใครจะได้เดือนแรกก่อนนี่ขึ้นอยู่กับ3แมตช์นี้นะ เมื่อ แข่งครบจนได้เสื้อครบหมดทั้ง4ทีมนะฮะ ทีมไหนที่มีคะแนนสะสมสูงสุดอีกก็จะได้รางวัลพิเศษ นอกเหนือจากเสื้อทีมนะฮะ เป็นข้อตกลงกันนะฮะของการร่วมกิจกรรมครั้งนี้เพราะฉะนั้นทุกทีมที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้เสื้อหมดทุกทีม แต่ทีมไหนจะได้ก่อนได้หลังเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ แชมป์ ที่ทำคะแนนชนะคู่ต่อสู้ได้เยอะสุดก็จะมีรางวัลพิเศษให้นะฮะ จุดประสงค์ก็อยากจะให้น้องๆได้ร่วมกิจกรรมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็มี ความท้าทายตื่นเต้นในการแข่งขันด้วยนะฮะ ตอนนี้4-1ครับสีแดงทุ่ม ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแม่ใจครับที่ อนุเคราะห์สถานที่ให้เราได้มาสนุกร่วมกันนะสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสวยๆนะหนองเล็งทราย คราวนี้สีม่วงได้ทุ่มครับ สกอร์นำอยู่ 4-1 ครับสีม่วง ต่อบอลกันมาครับเห็นช่องทะลุสวยครับลูกนี้จังหวะโฉบมาแบบนี้ซ้ายว่างแล้วเรียบร้อยไหมโอ้โหยังไม่เข้าครับเอาสกัดเข้าประตูตัวเองครับ5-1ครับผมโอ้โห สีแดงนี่โอ้โหถอดใจกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยนะครับเหลืองกับน้ำเงิน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเพราะว่าสนามนี้ก็มีน้องๆหลายคนรอต่อคิวซ้อมกันอยู่ครับ แต่ทุกวันพุธเราจะมีการเล่นกันแบบนี้ครับ โอ้โห เวลาเป็นไงบ้างเหลือกี่นาที เหลือ2 นาทีนะครับ ตอนนี้ ลูกบอลออกนอกสนามนะเก็บบอลโยนมาด้วยครับ เนี่ย เล่นกันสนุกสนุกครับ10 นาทีนะต่อครึ่งนะ ลง5 คนไม่มีการเปลี่ยนตัวครับ ถ้าน้องๆสงสัยว่าอ้าวถ้ามามี5 คนแล้ว บางวันพุธมาไม่ครบทีมทำไงยืมตัวได้ครับ เราไม่มี ปัญหาอยู่แล้วนะฮะสีไหนไม่ครบทีมนะยืมเพื่อนให้ลงได้แต่ถึงเวลาได้เสื้อมาใครจะได้เสื้อก็ไปตกลงกันเองนะฮะตอนนี้เราให้หัวหน้าทีมบริหารจัดการโอ้โห มาแล้วครับ โอ้โหจังหวะนี้ <laughs> ลูกมันกระเด้งนะสีม่วงยังได้บอล จังหวะนี้ได้ไหมโอ้โหยังติดบล็อกครับ ยังถือว่าทุ่มเทนะยังไม่ ยอมง่ายๆโอ้โหซัดลูกนี้ออกครับ5-1นะฮะ สีแดงจะได้อีกสักลูกหนึ่งไหมแม่ จังหวะเซตแบบนี้ยังไงยังไงสีแดงสีแดง โอ้โห สีม่วงก็ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะ หลังจากครบ2คู่นี้แล้วก็ น้องๆก็ซ้อมกันตามปกตินะฮะ นาทีสุดท้ายครับ มาแล้วครับ จังหวะนี้สีแดง ได้ซัดโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ ใกล้ละใกล้ละใกล้หมดเวลาแล้ว หนึ่งหลังหนึ่งหลัง โอ้โห โอเคครับมาหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วครับผม คู่นี้นะฮะสกอร์ 4-1 ใช่ไหม4 5 5 1 5 ประตูต่อ 1นะครับสี ม่วงเอาชนะสีแดงไปนะได้อีก3แต้มครับเดี๋ยวเจอคู่ที่2ครับผมสีน้ำเงินกับเหลือง